ครับครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ๆทุกท่านนะครับ ผมวันนี้วันโก้นะครับมา อ่า อัปเดตนะครับ ยอดทั้งหมดนะครับ ที่คุณแม่ได้เติมเข้ามาให้นะครับนะแล้วเอาไป ใช้จ่ายอะไรกันบ้างนะครับ ผมวันนี้เราจะมา อ่าแจ้งรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ๆก่อนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าคุณแม่แต่ละท่านนะครับ ว่าได้ช่วยเหลืออะไรมาบ้างนะครับ ผม ครับ ครับผมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมคุณแม่ท่านแรกเลยนะครับ ที่เติมอ่า ความฝันให้กับครอบครัวรุ่งเรืองนะครับ ก็คือป้ามนนะครับ ผม ป้ามนก็อ่าเติมคะแนนให้นะครับ ถมที่นะครับ ผม อ่าถมที่ แล้วก็ อ่าเจาะน้ำบาดาล อ่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีรั้วอีก สามสิบ ต้นนะครับอ่ะลวดหนามอีกนะครับผม นะครับ ก็กราบขอบพระคุณป้ามนนะครับ แล้วก็ให้ อ่าความอุปถัมภ์มาโดยตลอดนะครับ ผม ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ ครับผมจากความฝันนะครับ อัน เลือนลางนะครับ ก็เกิดขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อ อาคุณแม่ข้าวนะครับ คุณแม่ข้าวของเราก็อ่าเติมเสาให้นะครับ เติมเสาให้ สี่ต้นนะครับ ผมให้สี่ต้นนะครับ นี่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณแม่ข้าวนะครับ แล้วก็ อ่าควานโก้ก็ไลค์นะครับ เพื่อเก็บคะแนนนะครับ ซื้อเสา นะครับ ได้มาสามต้นนะครับ จากแม่แม่ที่เมตตาสนับสนุนอาหารนะครับ อ่าเราก็หักไว้นะครับ ได้มาสามต้นนะครับ ได้เจ็ดต้นนะครับผม นะครับ หลังจากนั้นก็ อ่าคุณแม่ปุ๋ยนะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ หรือว่าน้องโทมัสนะครับ ก็เติมปิดเสาให้นะครับ อีกสองต้นนะครับ รวมแล้วก็เป็นเก้าต้นนะครับผม อันนี้ก็คือคุณแม่อ่าที่ช่วยเรื่องเสานะครับ นี่นะครับก็ได้มาเก้าต้นนะครับผม อืมดินเรื่องเสานะครับควานโก้ก็ได้แจ้งยอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าก็ตั้งแต่แรกๆนะครับผมนะครับ ทีนี้ก็มายอดของอ่า ที่จะเป็นบ้านช้างขึ้นมาได้นะครับ ก็คือคุณแม่จันเพนนะครับผมนะครับ คุณแม่จันเพน นะครับดีซี่นะครับ แล้วก็มิสเตอร์แลนด์แล้วก็ป้าอ้อยนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ อ่าเมตตานะครับผมส่วนคะแนนก้อนใหญ่นี้ก็ของ อ่าคุณแม่จันเพนนะครับผม นะครับ อ่าหนึ่งหมื่นอ้อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ นี่เดี๋ยวควานโก้จะแจ้งรายละเอียดสำหรับคะแนนอ่าชุดนี้นะครับผม นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนคะแนนที่อ่าเรื่องเสาเรื่อง อ่าดินนั้นก็ แจ้งคุณแม่เป็นล็อกๆไปแล้วนะครับผมนะครับ เห็นอ่า background นะครับที่แม่ๆได้เติมเข้ามานะครับ อ่าคะแนนนะครับของคุณแม่นะครับผมคุณแม่จันเพ็ญนะครับ อ่านี่การโทก็ อ่ามีอ่ามีมีใบเสร็จไว้ด้วยนะครับผมนะครับเผื่ออะไร ยังไงนะครับ อ่าคะแนนนะครับของคุณแม่จันเพ็ญครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับสามพันคะแนนนะครับ อ่าเราก็จะไปซื้อ สันไทยนะครับซื้อสันไทยมานะครับผมเอาเหล็กก่อนแล้วกันยังไงโครงเหล็กต้องมาก่อนเนาะ นะครับ ค่าเหล็กนะครับค่าเหล็ก ทั้งหมดนะครับผมสามหมื่นเก้าพันนะครับสามหมื่นเก้าพันหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าคะแนนนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ค่าสันไทยนะครับค่าสันไทยสี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสองคะแนนนะครับ อันนี้ โครงสร้างกับสันไทยนะครับ ที่ยังไม่ได้แจ้งยอดนะครับผม นะครับ มีค่าค่าใบตัดค่าสีกันสนิมลวดเชื่อมนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ควานโก้ก็หักเอาไปซื้อนะครับ ทำทำที่มันจำเป็นก่อนนะครับผม นะครับก็คือ ส่วนบ้านช้างก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าคะแนนก็เหลือบ้างนะครับนะทีแรกก็จะเอาไว้เป็นทุนนะครับผม แต่แล้วก็ มันยังขาดห้องน้ำนะครับขาดห้องน้ำนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ควานโก้ก็ค่อยทำมานะครับผมนะก็ถือโอกาสนี้ จะทำให้เสร็จนะครับเพื่อ ขอบ้านเลขที่นะครับขอบ้านเลขที่นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ครับผมก็เป็นห้องน้ำนะครับที่ควานโก้ ก็ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เลยมีคะแนนที่เหลือบ้างนะครับนะเหลือบ้างก็เลย ทำตัวนี้เผื่อมีแม่ๆเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับจะได้มีห้องน้ำเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกนะครับต้องมีห้องน้ำ นะครับมีสุขาเอาไว้นะครับเผื่อมี แขกมาเยี่ยมมาอะไรเราก็จะได้มีห้องน้ำให้เขาใช้นะครับผม นะครับอันนี้ก็หักไว้ที่ ห้าพัน คะแนนนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับ รวมแล้วนะครับรวมยอดทั้งหมดนะครับคุณแม่นะครับทั้งสันไทย เหล็กนะครับค่าช่างอีก สองหมื่น นะครับค่าช่างอีก สองหมื่น นะครับผม แล้วก็รวมแล้วนะครับก็ได้หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนก็เหลืออยู่พันกว่าคะแนนนะครับผม นะครับ อ่าก็จะเก็บไว้เป็นทุนนะครับต่อไปนะครับผม นะครับ ครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับป้ามนนะครับ ผมตั้งแต่มาแรกๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เริ่มโครงการนะครับ บ้านทุ่งรุ่งเรืองนะครับ ผม ก็มีป้ามนนะครับอ่าแล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องน้ำก็คุณพี่เอื้องฟ้านะครับ ผมนะครับที่แนะนำนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เจาะน้ำอ่าเจาะสะดือนะครับ ผมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับอ่าป้ามนนะครับ แล้วก็แม่ข้าวนะครับ แม่ข้าว นะครับอ่าพี่ปุ๋ยนะครับอ่าแม่ปุ๋ยของเรานะครับพี่โทมัสน้องโทมัสนะครับ ผมแล้วก็ อ่ามาที่คุณแม่จันเพนนะครับดีซีนะครับอ่ามิสเตอร์แลนด์นะครับ ที่มอบบ้านให้น้องหลายๆท่านร่วมกันนะครับผมนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ อ่าคุณแม่สะพานบุญคุณพ่อสะพานบุญทุกท่านนะครับอ่าช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับแม่พร นะครับอ่าแม่จูนนะครับอ่าแม่เปิ้ลนะครับอ่าแม่เลียมพ่อวัดนะครับ ผมแม่อ่าแม่สดานันแม่ดานะครับ ผมทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่แจ้งข่าวนะครับ เวลาไลฟ์ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกราบขอบพระคุณครับผม